เฮามีโล่เงินบ่งบอกว่าช่องเฮามีคุณภาพเด้อพี่น้อง ช่องเฮามีคุณภาพเด้อพี่น้อง ช่องเฮามีคุณภาพเด้อพี่น้อง
สุกแน่นอน
สีแบบนั้นบ่สุกจักสิว่าแนวใด <laughs> กีเลย
เป็นตาบะเล็งกินใส่เถอะเนาะ
บ่ อันนี้มันบ่แม่นดำจากหีบ มันดำจากความมันของมัน สุดยอด โอ้ย ลูกข่อยพี่น้อง วันนี้มาหมุนเล่นที่โต๊ะอาหารแม่บัดนี้ มือน้อยๆ เพิ่น
มาแม่เอาให้มา
เอา ถือแหนเลย
เลยลูก